ทีนี้ก็อยากจะบอกสักนิดหนึ่งว่าบนยอด ภูเขาพุทธทอง ที่เรากำลังนั่งอยู่ที่นี่เวลานี้ มันก็เป็น พื้นที่ที่ว่าไอ้คนแต่ก่อนเขาได้ทำไว้ ไม่ใช่ว่าอาตมาเพิ่งมาทำให้มันเป็นอย่างนี้ มันเพียงแต่ทำให้สะอาดเท่านั้นเอง ไอ้สิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ อิฐเหล่านี้ มีลักษณะแสดง ว่า เป็นอิฐของพระเจดีย์ สมัยศรีวิชัย ก้อนที่มันมีการปาดการสลักเป็นลวดลายอยู่ในเนื้ออิฐนั่นแหละมันแสดงว่าอย่างนั้น นี่เขาเพิ่งมาทำลายเสียพวกโจรพวกขโมยแล้วก็มาทำลายพระเจดีย์นี่ลงราบเตียนอย่างนี้ แต่ถึงอย่างนั้นอิฐทุกก้อนนี้มันก็ยังบอกว่าสมัยศรีวิชัย ซึ่งเป็นของเก่า 1,200 ปีมาแล้วเป็นอย่างน้อย เมื่อ 1,200 ปีมาแล้วเขาได้ใช้สถานที่ ตรงนี้ที่เรามานั่งอยู่นี่ อย่างเดียวกับที่เรากำลังใช้อยู่ในเวลานี้เป็นแน่นอน เพราะว่าบนยอดภูเขานี่เขาก็ได้สร้างสิ่งเหล่านี้เพื่อประโยชน์แก่การมาประชุมกัน ทำกิจทำพิธีทางศาสนาอย่างเดียวกัน ควรจะรู้สึก พอใจสักนิดหนึ่งก็ยังดีว่า สถานที่นี้มันเคยมี ความเก่าแก่ หรือจะเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์บ้างก็ได้ เพราะว่าเขาเคยใช้มันมาตั้งพันกว่าปีมาแล้ว เราอุตส่าห์ ทนลำบากมันนั่งกันที่ตรงนี้อีก ก็คงจะมีผลดีทางจิตใจบ้าง แต่เอาเถอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้เราเลี้ยวไปทางไหนมันก็มีแต่ต้นไม้ บนศีรษะเราก็มีใบไม้มีกิ่งไม้เหมือนกับหลังคาโบสถ์ มีต้นไม้รอบๆตัวเราเหมือนกับฝาผนังโบสถ์ เราก็สมัครที่จะมีโบสถ์อย่างนี้ กันไปก่อน โดยเฉพาะในวันนี้ มีโบสถ์อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านเคยมี เรื่องนี้จะมาเถียงกันก็ไม่มีเวลาแต่อยากจะยืนยันว่า พระพุทธเจ้าท่านก็เคยมีโบสถ์อย่างนี้ เราก็ใช้โบสถ์อย่างนี้ ก็ควรจะมีจิตใจ ถอยหลังไปสักพันกว่าปี ไประลึกนึกถึง เหตุการณ์ที่มี ขึ้นจริงๆในสมัยพระพุทธเจ้า ถ้าอย่างวันนี้เป็นวัน มาฆบูชา แล้วก็เป็นวันที่พระองค์ทรงประชุม สงฆ์ ประกาศความเป็นปึกแผ่น ของคณะสงฆ์ ว่าคณะสงฆ์ได้ตั้งมั่นลงแล้วในโลกนี้อย่างมั่นคง มีพระอรหันต์อย่างน้อย 1,250 รูป ขึ้นมาแล้วในโลกนี้ ท่านก็ประชุมกันในป่า ในที่อยู่ตามธรรมดาของนักบวชในครั้งพุทธกาล ที่พูดว่าตามธรรมดาของนักบวชในครั้งพุทธกาลนั้นขอให้ทุกคนเข้าใจเอาเองเถอะว่า มันอยู่นอกเมือง สถานที่สำหรับนักบวชนั่นไม่ว่าสำหรับนักบวชศาสนาไหน อยู่นอกเมืองเท่านั้นคือเขามีกำแพงเมืองกลางคืนก็ปิดประตูไม่เข้าออก วัดวาอารามของ นักบวช ทุกชนิดทุกนิกายก็อยู่นอกเมืองคืออยู่ในป่า นั้นท่านก็ประชุมกัน อย่างในป่า แล้วก็กลางดินหรือว่า ใต้ต้นไม้อะไรแต่ที่มันจะหาได้ตามปกติ แล้วก็ทำในใจอย่างนั้น เหมือนกับว่าเราได้เกิดในสมัยนั้น แล้วก็ไปเฝ้าแอบดูการกระทำของท่าน พระพุทธองค์ประทับท่ามกลางสงฆ์เรียกแสดงโอวาทปาติโมกข์ นี่คือใจความ แห่งเรื่องราวเกี่ยวกับ มาฆบูชา ว่าวันเพ็ญเช่นวันนี้ ในเดือนนี้ แต่มัน 2,000 กว่าปีมาแล้ว พระพุทธองค์ทรงประชุมสงฆ์ และแสดงเรื่องราว ที่เป็นหัวใจ ของพระศาสนาที่เราเรียกกันว่าโอวาทปาติโมกข์ ขอให้เราตั้งใจทำพิธี บูชานี่ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ เพราะว่าเราก็ได้เลือกเอา ป่าอย่างนี้เป็นที่ประกอบพิธี เอาพื้นที่อย่างนี้สำหรับประกอบพิธี ไหนๆเลือกเอาอย่างนี้แล้วก็ทำให้ถึงที่สุดเสียเลย อย่ามัวคิดถึงรองเท้าอยู่เลย ไม่ต้องมีรองเท้า เพราะว่าพระพุทธองค์ไม่ทรงมีรองเท้า พระพุทธเจ้าไม่ เคยทรงมีรองเท้าไม่เคยทรงมีร่มเรื่อยทำนองนี้ มุ้งมึงก็ไม่เคยมีไม่มีพูดถึง ในวันนี้ก็ลองไม่มีรองเท้าไม่มีร่มไม่มีมุ้งกันดูบ้าง จะระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า แต่พิธีที่จะประกอบกระทำกันที่ตรงนี้เอาแต่เพียงว่าถอดรองเท้า แล้วก็จะได้ปวดเท้าบ้าง แล้วก็จะได้นึกได้ว่าพระพุทธเจ้าก็ทรงปวดเท้าเหมือนกันเพราะว่าท่าน ไม่ได้ใช้รองเท้า นี่ถ้าว่าท่านก็เคยชินก็ไม่สู้ปวด ที่เรามันยังโง่เกินไปเพราะเราไม่ชินเราก็ยังโง่ เราก็ไม่รู้ว่าปวดนั่นคืออะไรเราก็รู้ว่า มันปวดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทนปวดกันแล้วกันจะได้อุทิศพระพุทธเจ้าจะได้ระลึกถึงท่าน เอาความปวดเนี่ยบูชาคุณ นี่ยกเป็นตัวอย่างเท่านั้น ไอ้ความยากลำบากใดๆที่ท่านมาแล้วได้รับ เพราะการมาที่นี่ ก็ขอให้เอาการ ยากความยากลำบากเหล่านั้นบูชาคุณ เพื่อประกอบพิธี มาฆบูชา ให้เป็นผลดีที่สุด เท่าที่เราจะทำกันได้ ตามที่เรามาเห็นว่านี่มันดีที่สุด นี่มันก็ลำบากบ้าง ถ้าใครไม่ชอบก็เลิกกัน ไม่ต้องมาอีกก็ได้เข็ดแล้วก็เลิกกันไม่ต้องมาเพราะมันลำบาก มันจะเจ็บปวดบ้างมันจะผิดอะไรกันหลายๆอย่างก็ที่เขาทำกันตาม แบบอื่น ถ้าแบบนี้ก็ต้องยอมปวดเท้าแล้วก็มานั่งอยู่ในสภาพอย่างนี้ ทำในใจระลึกนึกถึงแต่พระพุทธองค์ซึ่งประทับอยู่ใน ที่สงบสงัด ส่วนมากที่สุดก็ประทับอยู่กลางดิน เพราะว่าประสูติกลางดินตรัสรู้กลางดินนิพพานกลางดินอย่างนี้เป็นต้น เอาแล้วว่าเป็นการเตือน หรือเป็นการทำให้ระลึกนึกถึงหลายๆสิ่ง เพื่อจะประกอบพิธีมาฆบูชาให้ดี ที่สุด เท่าที่จะทำได้ ทีนี้ก็มาถึงตอนที่จะแสดงธรรมอะไรบ้างสักเล็กน้อย ซึ่งเป็นเนื้อหาของธรรมะ แต่ก็เป็นธรรมะที่เกี่ยวเนื่องกันกับ มาฆบูชา คือข้อความใน เรื่องนี้ก็มีแสดงอยู่ว่าการประชุม สังฆสันนิบาตในวันเพ็ญมาฆะนั้นเป็นการประชุม ของพระอรหันต์ล้วนๆ ก็เลยอยากจะเอาเรื่องของพระอรหันต์ ล้วนๆนี่แหละมาแสดง ใน ถ้อยคำหรือความหมาย ที่แปลกออกไป นับตั้งต้นแต่ว่าเราจะย้ำว่าวันนี้เป็นวันมาฆบูชา จัดไว้ว่า เป็นวัน ของพระสงฆ์ คือวันวิสาขบูชาเป็นวันพระพุทธเจ้าอาสาฬหบูชาเป็นวันพระธรรมมาฆบูชาเป็นวันพระสงฆ์ ที่เกี่ยวกับวันนี้พระสงฆ์ ที่เป็นพระอรหันต์ จำนวน ทั้งหมด ในเวลานั้นมาประชุมกัน เป็นสังฆสันนิบาต ก็เรียกที่ประชุมสงฆ์ ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ทีนี้ก็อยากจะพูดถึงคำว่าพระอรหันต์ ให้ได้ยินได้ฟัง ละเอียดละออหรือแจ่มแจ้งออกไปผิดแปลกออกไป จากที่เคยฟังมาแล้ว ที่ว่าพระอรหันต์ นั่นหมายถึง บุคคล ชนิดไหน ที่เรารู้กันมาแล้วก็รู้ว่า ผู้ที่หมดกิเลส สิ้นอาสวะแล้วก็เรียกว่าพระอรหันต์